เรื่องที่
ครับ
เล่นกับโบ
อ๋อครับคุณ
เป็นยังไงบ้างวุ่นวายไหม
วุ่นวายไหมนะครับ
ผู้หญิงแทบจะทั้งเรื่องเลยนะ
ผู้หญิงเรื่องนี้เยอะมาก เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายผู้ชายก็ ผมว่าก็เยอะ แต่คือด้วยความที่ผู้หญิงเขาแบบเป็นเป็นอยู่ในโรงคณิกาอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบมีความเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
เรื่องนี้ก็เป็น feel comedy เนาะก็ใกล้ปิดกล้องแล้วครับผม
อ่ามันเหนื่อยมากก็ขำนานหรือว่าขำเหนื่อย
ขำเลยไหมครับ คือเราอ่ะเล่นไม่ให้เออเราเราเล่น เพื่อให้คนอื่นขำครับ คือเราไม่เล่นแล้วเราขำเองอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันจะขำด้วยด้วยบทด้วยด้วย acting ของเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วบนเอ้ยแล้วคนกั้นอยู่เหรอ เพราะว่าโบเขาค่อนข้าง
ผมอ่ะผมอ่ะเป็นเป็นเป็นคนที่อยู่ในรัชกาลที่สามที่เล่นมาอยู่ในรัชกาลที่สามเพราะฉะนั้นเนี่ยโบเนี่ยฟรีสไตล์เลยเพราะว่ามาจากยุคปัจจุบันก็คือจะเล่นยังไงก็ได้
อ่า
ผมก็มีหน้าที่ดึงดึงดึงแล้วก็ดึงก็คือแบบ อืม
ก็คือดึงให้ตึงเข้าไว้
เล่นเล่นมาเลย <laughs> เล่นมาเลยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยดีครับสนุกดีเล่นกับโบอะ
เออเออเออ เออ แล้วเป็นไงบ้างร่วมงานกับป้าแจ๋ว
ดีครับป้าแจ๋วใจดีแล้วก็ละเอียดแล้วก็ เขาเรียกว่า
stand-in มะ
stand-in ไม่แต่โบมีผมไม่มี
อ่า ทำไมอ่ะ
ก็คือของโบอะหนักกว่าในเรื่องของ part แบบอาจจะมีตกน้ำเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราก็มีแต่คือเราก็เหมือนไปช่วยเขาเฉยๆแต่คือโบนี่คือใต้น้ำเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วอย่างป้าแจ๋วเขาเรียกเป็น stand-in โบแทนนะเวลาเข้าฉากโรแมนติกกับเราอ่ะ
อ๋อ <laughs> เออก็คือจะมีตอนที่บีฟใช่ไหมครับก็จะมีเล่นให้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมมันจะขำแค่ไหนเพราะหลายคนรู้สึกว่าแค่ชื่อเรื่องมันก็ยาวมากแล้วนะ
ใช่แล้วปรับไม่ได้นะคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์
อ่ะอีกรอบหนึ่งชื่อ
คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์
อ่ะอันนี้คือใช้บรรทัดเดียวสองบรรทัด
บรรทัดเดียวครับ อ่าใช่
เออทำไมถึงปรับไม่ได้เพราะว่า
เพราะว่าด้วยผมเคยได้ยินมานะว่าป้าแจ๋วเขาเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเป็นพลังของตัวอักษรของของพยัญชนะอะไรแบบเนี้ยที่ไม่สามารถแก้ได้
คือยังไงเอามารวมเลขกันแล้วแล้วมัน
คือเหมือนแบบไปดูไปดูแบบว่าไปดู
คือเป็นเป็นศาสตร์สายมูนิดนึงอะไรเงี้ยว่าแบบว่า พลังของตัวอักษรที่บวกกันแล้วเลขมันดี
คือไปบอกแล้วผลผลผลลัพธ์มันออกมาดี
ผลรวมมันดีใช่คือไม่สามารถที่จะไปแก้ตัดคำอันไหนออกได้เลย
อันนี้มันคือเรื่องที่เขียนมาใหม่หรือเปล่าหรือว่า
คือเป็นจากนิยายครับแล้วก็มาปรับบทนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผม
เออ เอออันนี้คือใกล้เสร็จยังเพราะเห็นไมกี้ไปเยี่ยมที่กองด้วย
ใกล้ใช่ใช่ใช่ครับใกล้
เราเจอไหม
เจอครับเจอเจอ
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าสาวๆในนั้นคือวีดวาดมากคือเป็นหนึ่งแบบเหมือนเหมือนไม่เคยเจอผู้ชายอ่ะ
โอ้ย ลั่นกองครับผมบอกเลยเพราะว่าวันนั้นผู้หญิงเยอะด้วยแล้วคือไมกี้ก็เดินกันไปถึงไปไปถ่ายรายการของพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ยังไงบ้าง
กรีดกรารกันขอถ่ายรูปกันใหญ่เลยแล้วก็มีน้องมีน้องที่แบบเขาเขาปลื้มปลื้มไมกี้มากอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบขอถ่ายรูปเยอะ
อ๋อไปที่นี่แบบหนองแขม
น้องแขมครับใช่ใช่
เออ
เราไม่มีตัวตนเลยใช่ไหมคะ
โอ้ <laughs> ให้มาให้น้องให้น้องดีกว่าน้องแบบ
เอออ่ะเราจะได้ดูเมื่อไหร่โพ
น่ารักมาก ได้ดูเหรอครับได้ดูไม่แน่ใจแต่ติดกล้องอ่ะเออไม่เกินกลางเดือนกรกฎาครับ
เออเพราะมันค่อนข้างถ่ายเร็วมากเลยเนอะ
ไม่ไม่เร็วนะเพราะว่าด้วยเนื่องจากซีนมันค่อนข้างใหญ่และตัวละครเยอะคืออย่างบางซีนเงี้ยผมเห็น breakdown คือตัวละครแบบ ยี่สิบ กว่าตัวเข้าเข้าพร้อมกันในซีนเดียวอะไรเงี้ยซึ่งคิวนักแสดงหลายอย่างก็คือค่อนข้างยากอะไรเงี้ยรวมกับถึงรวมถึงพวกฟ้าฝนอะไรอย่างงี้ด้วยที่แบบ outdoor ถ่ายไม่ได้อย่างเงี้ยอุปสรรคค่อนข้างเยอะก็ประมาณปีนึงอะฮะปีนึงปิดกล้องพอดีครับผม
ถามอีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้เราบอกว่าเรามีคนคุยแล้ว
ครับ
หลายคนเลยตกใจ
ฮะ
ว่าเราจะไม่โสดแล้ว
ตกใจเลยเหรอฮะ
ใช่จ้ะ
<laughs> ครับก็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 นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีมีคนคุย
เงียบเลย
เขาบอกว่าเป็นนางเอกฝั่งอโศก
ไอ้โซ ให้ไปรู้ให้ไปเดาเองแล้วกันผมไม่บอกผมไม่บอก
ถ้าบอกมาอย่างเงี้ยมันใช่แล้วล่ะคน
ผมไม่บอก ก็ให้รู้คือทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ให้ไปสืบเอาเองแต่ผมไม่บอก
จริงๆคือมีชวนเขาไปวิ่งไปปั่นจักรยานมั้ย
ไอ้นะฮะ
เราชวนเขาไปวิ่งไปปั่นจักรยานมั้ย
คืออย่างที่บอกไปสามครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยก็ไลฟ์สไตล์ตรงกันก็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 มีไปวิ่งไปปั่นจักรยานบ้างอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้กลัวแฟนๆจะไปเปิดวาร์ปเขาไหมคะ
แฟนๆเหรอครับอุ้ยผมเท่าเท่าที่ผมส่องนะผมเป็นคนที่ชอบส่องแฟนคลับอะไรเงี้ย
สองสองครับ
ก็เปิดวาร์ปกันไปเยอะแล้วนะก็รู้กันแล้วแหละ
อ่าก็คือทุกคนรู้หมดแล้วว่าเป็นใคร
ใช่ก็รู้หมดแล้วแหละผมไม่ต้องพูดเลยก็ได้อะไรเงี้ย
เอาแสดงว่าคนที่เปิดก็คือถูก
ถูกต้องแล้วที่เขาเปิดวาร์ปกันถูกไหม
ก็เปิดไปก็ อ่า
อ่า
อย่างนี้ feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะเรามีโอกาสได้คุยกับแฟนคลับบ้างไหม
ครับ ก็ ยังยังไม่ได้เจอยังไม่ค่อยมีอีเวนต์เท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ก็ถ่ายละครเยอะอะไรเงี้ยละครก็ยังไม่ได้ on ด้วยแต่เท่าที่ไปส่องอ่ะส่องอีกแล้ว
แล้วพอพอโดนเปิดวาร์ปนี้คุยกับเขาบ้างไหมคะว่าเออเขาโดนเปิดวาร์ปแล้วนะ
อ๋อก็ก็ก็มีคุยครับก็ปกติดีไม่มีอะไรอะไรเงี้ยก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติไปอะไรเงี้ยส่วนเรื่องของแฟนคลับก็แฟนคลับก็ดีใจนะครับที่บอกว่ามีคนคุยสักทีเพราะว่า
โสดมานาน
ห้าปีหกปีที่แล้ว <laughs> หรือว่าอะไรเงี้ยผมสามทีก็คือโสดโสดโสดอะไรอย่างงี้ตลอด
อย่างนี้เขาจะเกรงไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวคนก็ต้องจับตามองเขามากขึ้นแหละ
อ่าคงไม่เก่งหรอกครับคงไม่เกร็งหรอกครับ
จะมีลงรูปคู่ไว้ไหม
ไหนๆก็โดนเปิดวาร์ปไปแล้ว
อ่า ค่อยๆไปที่บอกไปไม่รีบไม่รีบครับผมครับ ครับ
อ่ะอย่างนี้เขากดดันไหมพอคนไปโฟกัสว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะไม่กดดันเท่าที่คุยคือก็คือไม่กดดัน
แต่ว่าคือไปไหนมาปกติไป
ไปไหนมาไหนปกติไม่
เราก็ไม่ได้ปิด
ปกติไม่ได้ปิดแต่ก็ยังไม่ได้แบบอ่ามีแบบเปิดให้ทุกคนรู้อะไรว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าทุกคนรู้แล้วแหละ
ได้ปิด
โอ้โหจริงจังมากอี
โอ้
<laughs> โอ้โห
ดอก
ยแบบพี่แบบ
มึงหึงเหรอ
ถึงเขาเหรอ
<laughs> โอ้ยอันอันอันนี้ไม่ทราบอะไม่ทราบเหมือนกัน
มีโอกาสพาไปเจอคุณแม่หรือยัง
ค่อยๆค่อยๆไป ตอนนี้ยังครับผมค่อยๆไปแล้วกัน
ตอนนี้มันยังคือเรียกว่ายังไงดี
ศึกษาศึกษากันก่อนใช่ใช่ครับผม
ดูใจ
อย่าไปเรียกแฟนเหรอเรียกแฟนได้แล้วไหม
คือส่วนตัวผมอะเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยระบุสถานะสักเท่าไหร่หรือว่าอะไรเงี้ยก็ก็จะแบบ เอ่อค่อยเป็นค่อยไป
แต่ให้เรียกแฟนก็ไม่ติดหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้ระบุสถานะ
คนอื่นอาจจะเรียก เรียกได้หรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆผมผมไม่ค่อยแบบระบุสถานะนะคือขอให้แบบมีความสุข happy กับการที่แบบเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็โอเคแล้วอะไร
แต่ถ้ามีรูปหลุดอะไรมาก็ไม่ติดแล้วเนาะ
ไม่ติดครับไม่ติด
ก็คนนั้นแหละ
ไม่ติดครับผม
คนนั้นแหละ
เออ
แสดงว่าคนที่เปิดวาร์ปใน TikTok คือเรื่องจริง
TikTok ไหนฮะ
ใน TikTok ไงแบบคนบอกว่าว่าคนนี้แน่เลย
เหมือนมันมีคลิปหรือภาพ เราไปด้วยกัน
อันนี้ผมผมผมไม่เห็นใน TikTok ไม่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 เห็นนะ นะครับผม